สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ ก็คือคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยขอดู สถานการณ์ความรักของคุณ เป็นประมาณไหนนะคะ ในเวลานี้นะ คุณน่าจะคุยกับคนที่เขาดูดีมีเสน่ห์นะคะ หรือมีบุคลิกที่เจ้าชู้ก็ได้นะ มีเสน่ห์อะตัวคุณก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ตัดยังไงก็ตัดกันไม่ขาด แล้วก็มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะ เป็นความรักที่ดู ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ เงียบๆนิ่งๆเนาะหรือ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ค่อยได้หวือหวาหรือว่าเปิดเผยสักเท่าไหร่นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับธาตุลมได้นะคะ ธาตุน้ำ ชาวราศีกัน ชาวมังกร คนที่เด็กกว่าคุณได้ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติคนไกลได้เช่นกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษานะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางนะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษา เป็น ทำงานเกี่ยวกับ ไกด์ก็ได้นะ สื่อสารอะไรเงี้ยนะคะ ความรักของคุณนกมองว่าน่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เสียใจเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้น นะ อยากจะตัดไหมนะคะ ทั้งๆที่ก็ยังรักอยู่อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงคะในช่วงนี้ คุณเกี่ยวข้องกับ พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองก็ได้นะ ชาวราศีเมษ ความรักของคุณนกมองว่ามีความรู้สึกว่ามามาหายหาย บางทีก็อยากจะตัด เพราะว่ารู้สึกเจ็บปวด มีความรู้สึกค้างคาใจนะคะ เขาน่าจะมีตัวเลือกเยอะ หรือเขายังให้เราอยู่ใน ความไม่ชัดเจนนะคะ เป็นตัวเลือกของเขาอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนตัวเขาเองก็ยัง เปิดโอกาสให้กับตัวเองมากๆเนาะ มาดูค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในเวลานี้ ชาวเมถุนนะคะ ถ้าคุณมีปัญหากันอยู่ในช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย ยังอยากพูดอยากคุยกับคุณนะแล้วคุณก็ยังมีผลต่อใจเขามากๆเลยอ่ะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปค่ะยังมีคนเข้ามามากมายเนาะแต่คุณก็ยังเป็นคนที่สำคัญมากๆเช่นกัน เขาว่าจะมาง้อคุณนะนกรู้สึกว่าจะมีการง้อกันเกิดขึ้นนะคะคนที่ห่างหายกันไป คนที่ ถ้าไม่ได้มีประเด็นอะไรกันไปอะนกมองว่าเขารู้นะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะนะคะในใจลึกๆนะ แต่นกมองว่าเขาก็ยังแบบ เขามีความกลัวนะคะคนคนนี้นะขึ้นไพ่8ดาบ มีความกลัวมีกำแพงมีการปิดกั้น เขาจะยังให้เราอยู่ในชีวิตของเขาแหละ แบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนเขายังไม่แน่ใจนะคะ คือคุณเป็นคนสำคัญแหละ เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะกังวล เกี่ยวกับความสัมพันธ์เขาอาจจะเคย มีบาดแผลเกี่ยวกับความรักมาก่อนก็ได้นะ นกว่าเขาเป็นคนมีอดีตจริงๆและ ถ้าเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่ามาเลยนะเขาต้องใช้เวลานะคะคุณอาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึง นะ แต่ถ้า ตัวเขาเองเป็นคนมีอดีตจริงๆเนี่ยนะคะคืออดีตในที่นี้บางคนเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักของเขาหรอกแต่เกี่ยวกับ ความกลัวในวัยเด็กก็ได้นะคนเราเจอ สิ่งแวดล้อมแตกต่างกันนะคะในอดีตเนาะก็ทำให้เขาเป็นคนที่ ไม่กล้าที่จะรักก็ได้นะ เกี่ยวกับครอบครัวในวัยเด็กอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ขอดูนะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะในเวลานี้ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะต่อให้ ความรักครั้งนี้จะยังไม่ได้ชัดเจนใดๆเนาะยังดูไม่มีสถานะยังไม่ได้มี การวางแผนอนาคตอะไรร่วมกันแต่เขา เขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะเขาชอบเขาตกหลุมรักคุณนะคะเขาหลงใหลในความเป็นคุณมากๆแต่เขาก็มีความกลัวอยู่ในใจนะคะไพ่5ถ้วยขึ้นมาเนี่ยความกลัวต่างๆที่อยู่ในใจของเขานะ ก็มีค่ะก็เกิดขึ้นแต่ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไร คือชอบคุณมากแหละนะแต่ยังไม่กล้าที่จะคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้มากนักนะคะแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ดูไม่แสดงออกด้วยนะ Emperor ขึ้นมานะคะ เก็บความรู้สึกเก่ง นกว่าตัวเขาเองเนี่ย เหมือนไม่ค่อยยอมรับความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะพยายามที่จะแบบ ปิดกั้นตัวเองอะค่ะกลัวการเสียใจกลัวความผิดหวังนะคะคุณและเขาน่าจะแตกต่างกันในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เวลานะคะบางคนเวลาแตกต่างกันนะคะแล้วก็ อายุนะคะภาษาที่แตกต่างกันเนาะเชื้อชาตินะคะ มีชาวธาตุไฟขึ้นมาด้วยนะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาววันพฤหัสเนาะ คนที่ อยู่สายสุขภาพก็ได้นะคะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะ เขามีความสุขมากๆแหละนะคะที่มีคุณนะ นกว่าคนคนนี้ลึกๆคืออยากมีครอบครัว อยากมีครอบครัวแต่ก็นั่นแหละ ยังคิดเยอะอยู่นะคะถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณคงไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะแล้วก็ยังอยากที่จะ ดำเนินความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยตามหัวข้อนะคะว่า เนี่ย คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะขอดูว่า แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ขอดูหน่อย จะเป็นยังไงคะ The Star คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนเด่นคนดังนะคะคนมีชื่อเสียงคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์ก็ได้เช่นกันนะคะ มาดูนะ แนวโน้มนะคะ ทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะความกลัวต่างๆในใจเขานะคะหรือถ้าเขายังยึดติดเกี่ยวกับ อดีตคนเก่าๆอะไรก็ตามนะคะความลังเลใจที่เขาเคยมีนะคะ ก็คือเหมือนจะสิ้นสุดลงนะ จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนอะหรือเขาจะเคลียร์พลังงานความรู้สึกของตัวเองได้นะคะสิ่งที่นกเห็นเนาะ สี่เหรียญเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปค่ะนกมองว่าเขากำลังจะ ให้โอกาสตัวเองนะคะและ อยากที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ นกก็มองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ไพ่ Tower เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ โอ้ นกว่ามีโอกาสที่จะแบบได้ชัดเจนกันนะมีสถานะ เกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะ สถานะความชัดเจน ประมาณนั้น สี่ไม้เห็นไหมโอ้ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยอะคือมีเกณฑ์แน่นอนนะคะที่ความสัมพันธ์นี้กำลังจะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเขาจะจริงจังมากขึ้นเขาอาจจะขอคบกับคุณขอเป็นแฟนกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ กำลังจะมีการแบบ ทำให้ความรักเริ่มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะนะเขาคิดแล้วก็วางแผนกับสิ่งนี้นะคะ แนวโน้มนะคุณกับเขาจะเป็นยังไงอย่างที่บอกเลยนะคะ ทุกอย่างกำลังจะชัดเจนขึ้นนะโอ้ดูสิ การตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจหรือว่าเป็นการตัดความไม่ชัดเจนตัวเลือกต่างๆออกไปด้วยนะคะ Queen of Swords เพราะตัวเขาเองเนี่ยนกมองว่าเขาก็ ถ้าเขาดูเป็นคนเจ้าชู้มีตัวเลือกเยอะเขาก็ปวดหัวกับตัวเองเหมือนกันนะหรือว่าเขาอึดอัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันเขาจะจบหลายๆอย่างตัดสินใจนะคะที่จะจบกับ ความสัมพันธ์อื่นๆคนคุยอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ เนี่ยบางทีนะคะบางคนเนี่ยคือมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์มากจนเกินไปเนาะ ถ้าคุณมีประเด็นกันไปนะคะนกมองว่าเขาน่าจะเคลียร์ เขาน่าจะตัดสินใจที่จะ หยุดความสัมพันธ์อื่นๆแล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้คุณ ได้รู้นะคะ ได้เห็นว่าเขาเนี่ยอยากกลับมานะและเขาจบกับ ทุกๆคนทุกๆอย่างแล้วนะคะบางคนเนี่ย มีในลักษณะของรักซ้อนรักสามเศร้านะคะเขาก็น่าจะไปจบกับคนที่เป็น คนนั้นคน บุคคลที่3ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าดูจากหน้าไพ่เขาเนี่ยเป็นไพ่เก้าถ้วยเดวิลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นคนเจ้าเสน่ห์เจ้าสำราญอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาของเขาเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วก็จะใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะให้เวลาให้ความรักกับคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ นะชาวธาตุไฟขึ้นมาอีกละนะ สองดาบการเลือกนะคะ เนี่ยถ้าเขาคลุมเครือมานานไม่ตัดสินใจก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะต้องเลือกอีกคนนึงกับเราหรือว่า เลือกที่จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าเกิดมีอะไรที่จะต้องตัดสินใจหรือว่าต้องเลือกก่อนหน้านี้นกมองว่าเขากำลังจะมีการตัดสินใจแล้วแหละนะคะ1ดาบ นะ2ดาบเป็น1ดาบก็คือต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะว่าจะเอายังไงต่อนะซึ่งนกมองว่า พลังงานของเขาเนี่ยเขาอยากที่จะอยู่กับคุณมากกว่านะคะ มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปเป็นอย่างไรคะ5ดาบนะคะ4ถ้วยแล้วก็ไพ่ เด็กถือดาบ ไพ่สรุป9เหรียญ10ถ้วยโอ้The Sun นะคะ อะไรที่ดูไม่แน่ใจอะไรที่ ดูไม่ชัดเจนนะคะ หรือก่อนหน้านี้อย่างที่นกบอกเลยว่าดูไม่คาดหวังดูไม่แน่ใจไม่กล้าที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้นะคะหรือไม่แน่ใจในตัวเองก็ได้นะว่าตัวเองเนี่ยพร้อมหรือยังกับความรักความสัมพันธ์นะคะเนี่ยโอ้ไพ่ขึ้นมานะคะปิดท้ายคือ2ใบนี้นะคะไพ่ The Sun กับ10ถ้วยเนี่ยยังไงก็ชัดเจนค่ะคุณและเขาจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะแล้วก็กำลังจะ คือจะมีความสุขอะแล้วก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนจะไม่ได้มีความลังเลใจ ใดๆอีกแล้วนะคะเนาะ เนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะดูไม่คาดหวังหรือว่า ไม่กล้าที่จะคาดหวังหรือชัดเจนใดๆเลยอะค่ะ นะแต่ไพ่ ปิดท้ายคือ2ใบนี้ยังไงก็คือได้กลับมานะคะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะหรือคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วก็ น่าจะชัดเจนแล้วแหละนะคะเพราะว่าคุณและเขาเป็นความสุขของกันและกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่นางฟ้ากันเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับคุณนะคะ It's up to you นะคะ โรแมนติก คือจะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันมากขึ้นนะคะคุณน่าจะเป็นฝ่ายตัดสินใจแหละว่าคุณจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ไหมหรือว่าคุณจะทำให้ความรักเนี้ยมันไปในทิศทางไหนนะคะคืออยู่ที่คุณหมดเลยนะคะ ก็คือต้องฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ A year from now ก็คง ประมาณ1 ปีนะคะ1 ปีต่อจากนี้ไหมนะคะที่ไพ่อยากจะสื่อให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ นกมองว่า ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะให้โอกาสไหมคุณยัง โอเคกับคนคนนี้อยู่ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่า ก็คือฟังสัญชาตญาณของคุณนะคะที่พยายามที่จะบอกคุณว่าเนี่ย ความรักครั้งนี้ไปต่อได้ไหมนะคะหรือไม่ได้แล้วจริงๆคุณอย่าลืมถามตัวเองนะคะอย่าลืมที่จะให้คำตอบที่จริงใจกับตัวเองถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆกับคนคนนี้นะคะนกก็อยากให้คุณเชื่อในคำตอบในเสียงสัญชาตญาณของตัวเองนะคะนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาแบบนั้นเนาะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อก็จะเป็นความรักที่โรแมนติกมากเลยนะ ประมาณนั้น ทุกอย่างที่จะ ปรากฏตรงนี้นะคะนกมองว่าไม่น่าจะเกิน1 ปีจากนี้นะคะ อาจจะนานสำหรับคุณหรือณเวลานั้นคุณจะรู้สึกอย่างไรกับเขาแล้ว ก็ให้ตัวเองให้คำตอบตัวเองนะคะนะหมายถึงว่า คุณก็ต้องเชื่อในความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะประมาณนี้นะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจนะคะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะสวัสดีค่ะ